ครับคำถามต่อเนื่องเลยนะครับจากที่เราไปถ่ายทำวิดีโอทุเรียนที่เป็นลักษณะใบเล็กงอแล้วก็มีเขียวอมเหลืองนะครับชัดเจนวันนั้นในวิดีโอนั้นเราได้บอกไว้แล้วนะครับว่าขาดเขาเรียกว่าสี่กษัตริย์ก็คือแมกนีเซียมแมงกานีสสังกะสีแล้วก็ทองแดงเป็นอย่างน้อยนะครับที่มันขาดก็เลยช่วงแรกๆมันก็จะแสดงอาการเป็นแค่บางบางช่อบางต้นนะครับแต่พอมันขาดมากๆมันก็จะเป็นทั้งต้นเลยนะครับคราวนี้วิธีการนะครับเราควรจะใช้ปุ๋ยตัวไหนดีจากคำถามนะครับอย่างที่บอกว่าใช้ปุ๋ยตัวไหนยี่ห้อไหนก็ได้ครับที่มันมีธาตุอาหารหลักรองเสริมครบพอมีธาตุอาหารหลักรองเสริมครบเนี่ยก็จะทำให้ชุดใบใหม่ที่แตกออกมาเนี่ยก็จะมีลักษณะของใบใหญ่หนาดำมัน นะครับรวมถึงปกติธาตุอาหารเหล่านี้มีอยู่ในดินอยู่แล้วครับแต่เวลาเราใช้ไปเรื่อยๆ ปลูกไปหนึ่งปีสองปีสามปีเราใส่แค่ตัวหลักอย่างเดียวตัวรองเสริมเขาเริ่มหมดเขาก็จะแสดงอาการออกมาทีละช่อให้เราเห็นก่อนนะครับแต่ถ้าขาดหนักๆมันจะขึ้นมาทั้งต้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปใช้หรือซื้อตัวไหนนะครับในช่องเกษตรตองแปดของเราก็จะมีตัวที่ นิยมใช้กันมากนะครับตามร้านค้าต่างๆก็มาลงไว้ในตะกร้าสีเหลืองใน TikTok Shop ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับถ้าเป็นปุ๋ยน้ำนะครับเพราะใน TikTok เนี่ยจะปุ๋ยไหนที่น้ำหนักเบาๆสามารถเอามาลงจำหน่ายได้ทั้งหมดเลยนะครับร้านค้าต่างๆก็เอาตัวนี้มาตัวนี้ก็จะมีครบเลยนะครับทั้งธาตุอาหารหลักรองเสริมแล้วก็มีในส่วนของอะมิโนฮิวมิกฟูมิกนะครับทำให้ช่วยอาการที่เพื่อนๆถามมาได้ค่อนข้างดีมากชุดใบใหม่ก็จะใหญ่หนาดำมันเต็ม นะครับรวมถึง ตัวนี้นะ พอเสริมพวกอะมิโนมาด้วยมันก็จะต้านทานสภาพอากาศได้ค่อนข้างดีอย่างช่วงนี้ต้องการสังกะสีอะมิโนมากๆเลยนะครับรวมถึงปุ๋ยทางดินเนื่องจากปุ๋ยทางดินเนี่ยเขาจะไม่สามารถเอามาจำหน่ายใน TikTok ได้นะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำให้แล้วกันว่าจะมีตัวที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆรวมทั้งหลักรองเสริมฮิวมิกฟูมิกอะมิโนไตรโค รวมอยู่ในกระสอบเดียวกันเลยปั้นเป็นเนื้อเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็จะ หรือชาวสวนก็จะง่ายเลยใส่ครั้งเดียวจบครับไม่จำเป็นต้องใช้หลายอย่างต้นทุนก็ลด นะครับแรงงานก็ลดแล้วก็ที่สำคัญก็คือป้องกันโรคไปอยู่ในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวสามารถ add ไลน์เข้ามานะครับสอบถามศูนย์จำหน่ายได้นะครับเราจะมีศูนย์จำหน่ายที่อยู่ใกล้บ้านสำหรับปุ๋ยเม็ดที่มันไม่สามารถจำหน่ายผ่าน TikTok ได้นะครับแล้วก็ปุ๋ยพวกนี้ต้องผ่านร้านตัวแทนจำหน่ายก็จะชัดเจนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของปลอมของลอกเลียนแบบนะครับของไม่ได้มาตรฐาน ของหมดอายุก็มีเยอะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวแนะนำศูนย์ตัวแทนจำหน่ายให้นะครับก็ขอบคุณทุกคำถามด้วยนะครับแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆอันไหนที่เรามีของดีเราก็แชร์กันเพื่อนๆคอมเมนต์มาพูดคุยแบ่งปันกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกกดใจ แค่กดเบาๆเราก็ชื่นใจด้วยนะครับเพราะรอยยิ้มของเกษตรกรไทยคือความสุขใจของเราแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันครับผมสวัสดีครับ